คลิปนี้KARSAMKHAจะพาไปรู้จักกับกองกลางดาวรุ่งที่เติบโตมากับคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ตั้งแต่ยังเป็นเยาวชนจนถึงตอนนี้ที่ได้รับโอกาสไปค้าแข้งไกลถึงลีกบุนเดสลีกาเยอรมันเลยทีเดียว ชื่อของเขาก็คือ
อาโอะ ทานากะ อาโอะ ทานากะ
เกิดเมื่อวันที่ 10 กันยายน 1998 ที่เมืองมิยามาเอะคุ จังหวัดคาวาซากิ ส่วนสูง 177 เซนติเมตร ถนัดเท้าขวา โดยเจ้าตัวเป็นนักเตะลูกหม้อของคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ตั้งแต่อายุ 8 ขวบ และได้เปิดตัวกับทีมชุดใหญ่เกมแรกในเดือนกันยายนปี 2018 ในเกมที่พบกับคอนซาโดเล่ซัปโปโร โดยเขาใช้เวลาเพียง 6 นาทีบนสนามก็สามารถทำประตูแรกในการค้าแข้งระดับอาชีพได้สำเร็จ
อาโอะ ทานากะ
ลงเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก โดยมีจุดเด่นที่การเชื่อมเกมและการออกบอลที่ง่าย ซึ่งเป็นจุดเด่นของเขา และเป็นข้อดีกับเพื่อนร่วมทีมที่ทำให้สามารถเล่นได้อย่างไหลลื่น โดยปัจจุบันเขาลงเล่นให้กับฟรอนตาเล่ไปแล้วทั้งหมด 94 นัด ยิงไป 9 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์ และด้วยอายุที่ยังน้อยบวกกับผลงานที่โดดเด่นเกินวัยทำให้ไปเตะตา Fortuna Düsseldorf สโมสรจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในดิวิชั่น 2 จึงได้จัดการเซ็นสัญญายืมตัว 1 ฤดูกาลโดยพ่วงออปชั่นซื้อขาดไปอีกด้วย ในนามทีมชาติ
อาโอะ ทานากะ
เคยติดทีมชาติญี่ปุ่นชุด U22 ถึง U23 และเคยติดทีมชาติชุดใหญ่โดยลงเล่นไปแล้ว 2 นัดด้วยกัน ในด้านรางวัลส่วนตัว เขาเคยได้รับรางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของเจลีกในปี 2019 และติดทีมยอดเยี่ยมเจลีกในปี 2020 ซึ่งก็สามารถพิสูจน์ได้แล้วในระดับหนึ่ง ว่ากองกลางดาวรุ่งรายนี้มีฝีเท้าที่ไม่ธรรมดา ปัจจุบัน
อาโอะ ทานากะ
มีอายุเพียง 22 ปี และกำลังจะก้าวเท้าเข้าสู่ความท้าทายบทใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในลีกยุโรป ทีมงานKARSAMKHAและแฟนบอลที่ติดตามเจลีกคาดหวังได้ว่า
อาโอะ ทานากะ
จะสามารถพัฒนาฝีเท้า และขึ้นมาเป็นนักเตะระดับท็อปเพื่อเป็นกำลังหลักให้กับทีมชาติญี่ปุ่นในอนาคตได้ไม่ช้านี้ฝากติดตามเอาใจช่วยกันด้วยนะครับ
ถ้าชอบกดถูกใจและกด Subscribe KARSAMKHA เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และพบกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ ยกระดับการสื่อสารภายในองค์กรที่ดีกว่าด้วย Empire